ลงเลิกๆ
แย่บนเกากรดนะ
จากที่ซ่อนแล้วก็ขึ้นมาแล้วนะทุกคนนะเหลวลงกลับลงไป เห็นล่นพัดต่อเพิ่งอยู่วีดวีดลมพัดแห้งแห้งอยู่ทงหายทงหน้าทุกคนเอ้ย อ่าสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อทุกคนเด้อสบายดีตอนเช้าทุกคนเด้อเช้ากับบ่เช้าปานเด้อและสายเติบและสาวเพ็ดสะดีก็อยู่กับทงหายทงหน้าเด้อทุกคนเด้ออยู่กับธรรมชาติที่ลมพัดวิววิวและบัดนี้นะเพราะว่าบรรยากาศอยู่ทงหน้าก็จังสีและตอนเช้าบรรยากาศก็เย็นเย็นแน่แล้วก็มีแสงแดดแน่นะทุกคนเอ้ย มาแต่ก่อนก็เห็นต่อเพื่องเห็นข้าวเขียวทุกคน มาปัจจุบันนี่ก็ เห็นเพิ่งแห้งแล้วนะทุกคนเด้อบัดนี้นะ ต่อเพิ่งก็แห้งแล้วเห็นแต่งัวแต่ควายเด้อทุกคนเด้อบัดนี้เด้อดูทงไห้ทงหน้าสาวเพ็ดสะดีเด้อทุกคน สาวอาเพิ่งก็ลงซ่อนก่อนแล้วทุกคนเอ้ย มากับน้องอาคือเก่า แล้วคอยสิให้เพิ่นได้ลงซอนได้คอยจับคู่ให้เพิ่น ก็มาพร้อมกันทุกคนนะ เพิ่นมาน้ำคอย เพิ่นว่าข้าวหน้าคอยงามงามขนาดเห็นต่อเพิ่งยังใหญ่บากใหญ่นึงเลย ลงแล้วบ่ได้จักโตแล้ว
นี่เขาตับ
ก็อันนี้แหละความว่าคันมือได้คันเจ้าจะกับมือซื้อลกเอาเลย
เมื่อยังไม่อยู่บ้านแบบนี้ต้นเขายังไม่ได้
บ่แม่นมีมันบ่มันบ่ได้สูงแบบนี้อ่ามันสูงได้ตัวนี้ได้
น่ะ
เอาได้ละ ลงแล้วบ่เนี่ย <laughs> เออปล่อยไปเอา เออ เอาเสื้อน้ำอีกเนาะ
ขาย
ลงช้อนนะ ตายสิแบบนี้ เกือบกระบบปดไว้ นี่แหละผือที่เราตัด ได้ป่ะ
ลึกบ่บ่นี่บ่
ไม่ได้เลิกแล้ว ที่เลิกเพียงได้ซ้ำนี้สิว่าเลิก จังน้อยค่อยตึกจะลงในแห้งเป็นหายแล้วว่ะ
ได้
ลงน้ำพุ่นละตอมตอมตอมน้ำพุ่นละ
บ่ได้
บ่เห็นบ่ พักลงไปบนในน้ำมีแหน่พุ่นละ เห็นบ่ บ่เห็นเลย
บ่
ซ่อนไป
บ่ได้
เห็นบ่ได้บ่ เดี๋ยวนี้ซ่อนบอนคอยซ่อนบอนนี้นะ เออ กระสุดเท่านั้นและสีมือนักซอน อ้าว จะโต สองโตสามโต นี่นี่นี่เอามาเอง เจ้าบ่เห็นซ้ำบ่นี่นะ อืม
นั่นน่ะ
น่ะนี่นะ บ่แม่นบ่ได้เห็นอยู่ มันน้อยเนาะ อืม สองสามโตทุกคนนะ สอาเพิ่นรอลงซ้อน ฟ้าปักหำน้อยอยู่ถิงท่า ได้บ่ ก้อยสว่าซ้อนกระดงเขิงได้กว่าซ้อนอันนี้บ่ได้ปานนะ ทักทางแผล
ที่จะป่าเนี่ย
ตอนแรกค่อยจังตึกจะลง
เอามา
ได้แล้ว นี่เอาบอลแหน่นี่นะแหน่มีแถวบอลเนี่ย ซ่อนบอลแหน่แล้วมีแหน่ได้มันจะมีกงอ่ะ คันบ่มีแหน่ก็บ่ได้อะกง
มาน้อย
น้ำมันยังบ่แห้งปานใดติดแข็งเจ้ากง <laughs> กงจนติดแข็งเลย กงจนกัดแข็งเนาะ เก่าที่ค่อยดำหน้านี่โอ้ย น้ำไหลดำยาก ดำก็ไปก็มาแล้ว
บ่เด้
กำลายแท้ขึ้นละได้ ตัวใหญ่เติมนะ
ยู
แล้วมันเปียกแล้วนะ ไปช้อนมานั้นค่อยก็ยังเปียกมันเลย เอาอีกเอาอีกอ่ะ เออซ้อนยับไปสอนยับไปยับมาทาง
ก็เกิบอยู่
มันซ้อนผายเทิงพุ่นบ่ได้ บ่ได้ได้แถวแคมได้
บ่ได้
แถวแคมบ่ได้แถวเลิกพุ่นละได้ฮะ มีแหน่บ่ มีบ่แหน่นะคันมีแหน่ได้จังใดกุ้งก็ได้
บ่มี
พอบอดนั้นเนาะติดแหน่เนี่ยนะ
อืม
ไปไปเบิ่งค่ะไปเบิ่งค่ะ
เพิ่ม
ไปหันไปเอามาสิค่อยสิหิวให้ซะ หิวมาเลย ลองตีนเจ้าได้ซะ
ลงตีหยังลงตีนคือพื้น
อืม ก็ทองผาซิวย่องย่องเนาะ นี่นี่แถวแถวนี้แหละมีแหน่นะ แถวนี้แหละมีแหน่นะ เออ ลงรถนะเออเออเออ ตักรถ <laughs> ลงซ้อนจับเจอดึงเลย ได้บ่โอ้ได้ได้เนาะสนอเด้
อ้าว ลง
อ่ะเออตัวใหญ่เนาะบอลไหนได้ตัวใหญ่ โอ้ กวาดลงแบบนี้ นะครับ แยงมาอีกแยงมาอีก กระเทือนมันทึกแล้วเก็บเอาให้มันหมด ไป นี่นี่ตักลงไปทองซ้อนกลับขึ้นมาเนาะ <laughs> ขี้เหนียวขี้โยง เห็นบ่ ติดอยู่ เจ้าคือบ่อยากกบบ่ค่อยก็ตะเก้าบ่กินได้หาก็กินนี่ เก้าก็บ่มักกบ
ต้นเขาอยู่ยังเขาบ่ได้กิน
กบนะ
อืมเขาซื้อแล้วเป็นโลเอ้ย
อืม
บ่มา อยู่บ้านอยู่เมก็บ่ได้กิน กินอยู่แบบเขตเลยเขตนี้
อืมถึกเนาะป้าตัว ตัวโถยโถย ได้กุ้งได้รอบเนี่ย บ่มีดอกปีงนะ อืมตัวจับหยะแท้อะ จับหยะเล็บมือนะเบิ่งนู้เจ็บฮะ เจ็บปมือ เอาให้มันหมดอะ นี่ได้ค่ะเนี่ยคอยชี้หิ้วไปให้เกิด ปลาดอกเนาะ ทักขี้ดิน ทักขี้ดินขึ้นมาจะบ่ได้เอ้ย อืม จักหน่อยละล้มปลุบลงละ บ่ได้บ่ เห็นบ่ แต่บ่นี้ละคันสีใดเลย หลายเติบเด้อก็โอ้ อันเกือบบุกแตก
ฮะ
เกือบตุกแตกเพราะว่าลงไปเยี่ยมนั้น เด้ค่ะ บาทละโตบาทละสอง เด้ค่ะดองเนี่ย ตัวใหญ่สามดองปบปบปบ เห็นบ่ฮะ ซ่อนแถวนี้มันมีแหน่ได้อยู่แล้ว คันเอาแย้งแก่ก็ได้อยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปลาเพียงอันนี้ ปลายังแค่เจ้าเอิญนี่
โอ้โห
มีเหรออยู่บ้านเจ้า
บ่มี
โอ้ยอย่าว่าบ่มี ลองบางโน่จากบ้านเอา เธอมันได้ก็มีแล้ว ตักบอลเลิกพุโลตักลงเลิกเลิกเลิกโลดอย่า ตักลงอันนั้นโลดตักลงจับมันขี้ดินแม่ มันมีไหน เห็นบ่ เห็นตัวน้อยบ่ บ่มีดอก ตัวเดียวนั่นละ
โอ้ยลงมาเลย
โอ้ยน้อ กุ้งเพียงเต็นน้อยๆนะจะจะจะ
อืมน้อยๆ
กระเทินนะคอยคันแน่นั้นคอยจะลงเลยเปียกเลยละเมอเลยอาบน้ำเลยคะแนนได้ บ่ซ่อนตื่นนะบ่ได้บ่ได้ บ่ได้ตักพุ่นน่ะได้นี่ จะลงแถวหลุมนี่บ่ได้ดอกแถวตื่นนี่ ไปใช้อีกแล้วพุ่น มันบอกคือซ่อนอยู่บ้านเจ้าได้ ซ่อนแบบแกล้งไปเลยนะ ขวาขี้ขวา
มาได้จากโตเลย
ไรจะตกนะ เฮ็ดเบิ่งดีๆนะอันนี้
ใช่
ก็เป็นละเฮ็ดกินกับไฟกับไม่ไง
ไหม
สิรอดอยู่บ่เฮ็ดกินให้พระเจ้ากินเนี่ยลองเบิ่ง กินซะก่อนค่อยสิพาเจ้าไปตึกจะลุงนะ เฮ้ยหมดแล้วบ่
หมดแล้ว มันมีแต่